ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบโควิด สิบเก้า จนถึงนาทีนี้ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคภาคค้าปลีกตอนนี้ถือว่าตกต่ำอย่างรุนแรงต่อไปนะครับและล่าสุดมีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องค่าดัชนีของธุรกิจโมเดิร์นเทรดออกมาครับโดยนายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้แถลงดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการโมเดิร์นเทรดไตรมาสที่สองปรากฏว่าลงมาเป็นดัชนีที่ต่ำสุดในรอบสามปีครับสาเหตุก็เพราะว่ากังวลมากเลยนะฮะเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็การล็อกดาวน์ในพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับซึ่งส่งผลให้กับระบบเศรษฐกิจของไทยเสียหายประมาณเดือนละ ห้าแสน ถึง แปดแสน ล้านบาทครับขณะที่นางชลิดาจันทร์สิริพงศ์กรรมการกลุ่มค้าปลีกหอการค้าไทยนะครับก็บอกว่าการล็อกดาวน์ในพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดเนี่ยนะครับซึ่งโมเดิร์นเทรดนั้นมียอดขายสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งประเทศทำให้ปัจจุบันยอดขายค้าปลีกนั้นตกไปแล้วถึง สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทและที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ก็คือแรงงานในโรงงานนั้นติดโควิดครับทำให้ต้องปิดโรงงานบางส่วนมีมาตรการเคอร์ฟิวเข้าไปอีกก็เลยทำให้เกิดปัญหาในการขนส่งสินค้าและทำให้ปริมาณอาหารลดน้อยลงหลายคนที่ไปสุดสัปดาห์ก็จะเห็นว่าชั้นวางสินค้านั้นแทบจะไม่มีสินค้าเลยนะครับโดยกลุ่มการค้าปลีกหอการค้าไทยก็ขอให้รัฐบาลนั้นขยายมาตรการคนละครึ่งไปยังโมเดิร์นเทรดรายย่อยโดยมีการขยายเวลาลดภาษีที่ดินและการค้าไปจนถึงปี หกห้า และช่วยค่าน้ำค่าไฟให้กับกลุ่มธุรกิจค้าปลีกด้วยนะครับ